สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอข้อมูลกองทุน LHVN ชื่อกองทุนนะครับ กองทุนเปิด แอล เอช เวียดนาม ตัวย่อ LHVN ชนิดสะสมมูลค่านะครับ LHVN ตามด้วยขีด A นะครับ เป็นกองทุนรวมตราสารทุน กองทุนนะครับ มีนโยบายเน้นลงทุนในตราสารทุนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ หรือมีธุรกิจหลักในประเทศเวียดนาม รวมทั้งตราสารทุนอื่นใดที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวข้อง หรือที่รับได้รับประโยชน์จากการเติบโตทางเศรษฐกิจ หรือทรัพย์สินส่วนใหญ่มาจากการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศเวียดนาม หรือตราสารทุนของผู้ประกอบการเวียดนามที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ประเทศอื่น หรือกองทุนรวม อี ที เอฟ ตราสารทุนที่เน้นลงทุนในตราสารทุนประเทศเวียดนาม โดยจะลงทุนไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุนรวมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีของ NAV คิดรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้าเก้าศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าหน่วยลงทุน ค่าธรรมเนียมการขายคิดในช่วง IPO หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ภายหลังจาก IPO หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนปัจจุบันยกเว้น ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนในลงทุนขาเข้า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนในลงทุนขาออกปัจจุบันยกเว้น กองทุน LHVN-A กองทุนเปิด แอล เอช เวียดนาม มีระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ หก การป้องกันความเสี่ยงค่าเงินตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน ขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรก หนึ่งพัน บาท ขั้นต่ำของการซื้อครั้งถัดไป หนึ่งร้อย บาท นโยบายการจ่ายปันผล กองทุนนี้ไม่จ่ายเงินปันผล ค่าธรรมเนียมการขายในช่วง IPO หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หลัง IPO หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำการ IPO วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกอง หนึ่งจุดสี่เก้าเก้าศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีของ NAV มูลค่าขั้นต่ำของการขายคืนไม่กำหนด ยอดคงเหลือขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาท วันรับเงินค่าขายคืน T บวกห้า สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถ Download หนังสือชี้ชวน ส่วนสรุปข้อมูลสำคัญ Fund Fact Sheet ได้จากรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ